ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วหมูอ้วน ซึ่งวันนี้กูขี้เกียจตัดต่อคลิปกูไม่ตัดต่อ วันนี้เราอยู่ในแมปค้นหามีมมีม ตอนนี้ผมเจอมาสองอันแล้วไอ้เช็ด เอ้ย ไอ้ ก็คืออะไรวะ นี่ Smurf Cat กับ ไอ ตัว ตัวไง มันฝรั่งโทษไอ้ว่าไงเจอเกมนี้ โอเคใช่ไหม นี่อะไรอะ วิ่งอ๋อนี่วิ่ง โอเค เพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อสองวิตะกี้ เอ้ยเมื่อกี้เห็นนายยิ้มเออเอออีโมจิบ้า โอเคแล้วเรา มีทั้งหมดสองร้อยสิบแปดอัน ผมจะอัดทั้งหมดสิบนาทีดูซิว่าสิบนาทีวันนี้ผมเจออะไรบ้าง อู้ วี นาโร สี่อันแล้วเฮ้ยอามองกุส ใช่มีไหม อ๋อ เปลี่ยนร่างเฉยๆนี่เอโอเอโอเอโอ อะไรอ่ะ อืม แมวที่มีหน้าคนเออแปลไทยได้ดีมาก เอ๊ะ What What the hell is อ๋อ ใบหน้ายีไอชิต เมื่อกี้ ทีวีแมน นอกจากทีวีแมนมีตัวอะไรไหมไม่มีเลย เฮ้ยเราสามารถเก็บโปะในแมปนี้ได้เลย เก็บโปะเดินชมจันทร์ ไอ้บนนั้นถือว่าเป็นมีมปะ มิสเตอร์บีส บีสมิสเตอร์บีส ตรงนี้ด้วย ฮะ นี่เหรอ What Red Red มันต้องมีจุดประสงค์อะไรสักอย่างที่ให้เรามาตรงนี้ ฮะ นี่เหรอ หรือให้เราคิดเลยไม่ได้ โอเคเข้าใจละ
No, God! No, God, please, no! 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 No!
เดินไปเติมเตรียมเติมเตรียม Smurf Cat เก็บแล้ว ก็จะหมดแล้วมั้งเลยป่ะเอ้ยโย พอดีหมาน้อย อุ๊ย อันนี้เชรค เช รคสวัสดีเชรค
Oh, hello there!
What the hell dude? เฮีย อ้าว นี่เนี่ย ฉันคืออมองกุสสุดน่ารัก ฉันจะต้องขึ้นไปเก็บเงินดาว ทิชนะ ฮึบฮึบนี่ เทเลอร์ผู้สร้าง ใครวะ ว้าว นั้นเราเก็บไปยังเอาเก็บแล้ว ตรงนี้ไม่มี ต้องเช็คดีๆ เอ๊ะเอ๊ะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ไหม ใบหน้ามนุษย์ทำ เอ่อ อดีตชาติเรามันเป็นนะนะ ไหนว่าใบหน้ามนุษย์ทำ เมื่อเมื่อกี้อยู่ไหนอะไอใบหน้ามนุษย์ถ้ำอะสีอะไรอะ อดีตชาติเรา มนุษย์ถ้ำเคยมีหน้าอย่างนี้มาก่อน เอ้ยนี่มันมหัศจรรย์นี่หว่า นี่ ถ้ำป๊อป คือมาจากสมอนป๊อป อยู่ในเกมคือถ้ำป๊อป ห้าม ไม่ใช่ได้ว่าแต่นี่คืออะไร มันต้องมีอะไรสักอย่าง ไม่น่ามีหรอก จะพูดทำไม เอ๊ะฉันเห็นเมมจากไกลๆตรงนั้น ว่าแต่ อืมเมมเกรโอ้โหไอ้เชี่ยจำแก ว้าวเนียนมากครับ คนแคระคนเจ็ด โอเคละ หรือไม่ใช่วะ นั่นไง เฮ้ยเมื่อกี้มันมีเพลงด้วยนะ กูโดดได้เอาไม่ออก ทำไมกูได้ เถอะ เออว่าแต่มันจะมีชิปปี้ชิปปี้ชิป แมวตลก เปิด ทุกคนจะได้ยินเสียงมันพร้อมผม เดี๋ยว เดี๋ยว ปลาหมึก พี่ขายไหมเนี่ย เฉพาะเฉพาะในโอไฮโอ ตรงนี้ไม่เกี่ยว โอเค เห็นมีมีมอยู่ตรงนั้นอยู่นะ นี่ไง หัวเบคอน อุ๊ฟ นี่คืออะไรคะเนี่ย เอ๊ะ มันสนใจให้เออช ชายแปลกหน้าที่คอสเพลย์เป็นอบองกุสตัวนี้ ที่สุดน่ารักเข้าไปไหม ไม่รู้เลยเข้าไป อืม อย่า แตะแป้นพิมพ์ เพื่อพิมพ์ ฮะ มันนึงนะ ไม่เข้าใจ อ๋อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ เรือ เอเอตรงนั้นมีโซนิกอยู่ แต่ก่อนสิ่งอื่นใด พี่ใครฮะ
Bam, bop, bada bop, boom, pow.
What the Bruh เป็นเด็กโง่ผิดเหรอ เป็นเด็กโง่ ฮะ ทำไมฝึกก็ได้ เอ๊ะเอ๊ะ Shut up มีแปดนาทีแล้วเพิ่งได้ยี่สิบสี่ตัวเอง ขอยี่สิบหกตัวทำไม เกมเกมเกม อีกวันนี้เจอเป้าหมายตัวที่ยี่สิบห้าแล้วครับกัน นี่ก็ ไอเชี่ยนี่ด้วย กัส กัส ใครวะ ไม่ไม่ได้เสพมีเยอะขนาดนั้น ใครวะเนี่ย ไอ้สไปเดอร์แมน สตูเดอร์แมน เฮ้ยตรงนั้นมีมินเนี่ยนมีอะไรสัก สวัสดีครับ เข้าใจแล้วว่า ว่าเขาว่ามินเนี่ยนตกใจอะไร บ๊อบแคท ฮัลโหล สวัสดี อะไรอะ Hi แค่นี้เหรอ ฮัลโหล ฉันไม่สามารถซื้ออะไรได้หรือไม่ สามารถซื้ออะไรชัวร์ คุณมีอะไร ผู้เว้นฮะ I don't เชื่อนะ โอเคบายฉันเดา รู้สึกเสียเวลาชีวิต กูรู้สึกเสียเวลาชีวิต เมื่อกี้น้องเพียวเข้ามารีตัวไปหาน้องเพียวดีกว่า นี่สิบนาทีแล้ว แมว ตาย เพียวอยู่ไหนวะ ไอ้เพียวอยู่ไหน รู้ใช่ไหมไม่ใช่ เพียว เพียว นี่ไงเพียว เพียวตัวสูงริ้วเลย อ้าว เพียวพาเรา โอเค โอเคตอนผมได้สามสิบตัว ก็จะประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ใครอยากให้มี part สองเม้นมา และอย่างที่บอก วันนี้กูตัดแค่ปกคลิปขี้เกียจตัดคลิป โอเค ไป See you again next next อะไรวะ <laughs> เอาไปเอาไป See you again next week.